สวัสดีค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
สวัสดีครับ ผม
อันนี้แบบว่าไลฟ์สดอยู่นะครับกำลังคนดูเราอยู่เลย
สวัสดีครับ
นี่ผม ถือไมค์ให้หนูหน่อยละกันไมค์หนูน่ารักปุกปิกอะค่ะเดี๋ยวโปรโมทร้านนิดนึงว่าร้านชื่ออะไรอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับผมอันนี้เป็นร้านเกี่ยวกับทอยเส้นตุ๊กตุ่นนะครับคือ
อ๋อ
เรามีของสะสมที่เก็บกันร่วมกันกับเพื่อน3คนนะครับแล้วก็เลยเอามารวบรวมไม่อยากให้มันสูญหายไปของเล่นพวกนี้มันไม่ได้ผลิตแล้วครับแล้วเราก็เลยไปตามหาคนแกะบล็อกทำว่าเขาทำอะไรยังไงแล้วก็รวมออกมาเป็นเล่มประมาณ22เรื่องเป็น
อืม
ฮีโร่เก่าๆซึ่งตั้งแต่สมัยเด็กที่เราดูตั้งแต่ทีวีเริ่มเข้ามาที่เมืองไทยครั้งแรกๆครับ
อ๋อ ค่ะ
และประมาณช่วงปี 2510 เนี่ยครับที่ช่างเขาแกะแม่พิมพ์แล้วก็ออกมาเป็นตัวเราก็จะมีรวบรวมข้อมูลเป็นเรื่องๆเรื่องๆพร้อมประวัติที่มาแล้วเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับแล้วก็รวมมาเป็นเล่มราคาขายในงานก็อยู่ที่600 บาทเป็นสีทั้งเล่ม 160 หน้า
โอ้ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ
ครับก็อาจจะหาอ่านยากแต่ว่าอันนี้เราก็พยายามรวมเล่มไว้แล้วก็เพิ่งทำเป็นเล่มแรกครับ
อืมค่ะ
ลองเปิดดูแวบๆดู
แล้ว แบบแบบดีกว่าแบบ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  ถ้าใครแบบว่าเป็นสายแบบว่าของว่าขออนุญาต
ของสะสม
ใช่เป็นสายของสะสมอย่างเงี้ยค่ะก็คือน่าจะถูกใจเลยนะคะเนาะ
แล้วก็จะมีเป็นการ์ตูนเล่มระบาดแต่ที่ของเก่าแล้วเราก็มา จ้าง นักวาดรุ่นเก่าให้เขาวาดขึ้นมาใหม่
Oh my god
แบบอนุรักษ์ให้เขามีงานต่อครับ
โอ้
แต่ว่านี้จะเป็นเล่มละ100 บาทอันนี้เล่มละ50 บาท
โอ้ค่ะ
แต่นี่คือวาดใหม่หมดเลยโดยจำลองให้มันเหมือนกับการ์ตูนเล่มระบาดของเก่า
ค่ะ โอ้ทุกคนค่ะมันน่าสนใจมากจริงๆเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเล่มที่แบบบางทีเราอาจคิดถึงวัยเด็กกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับบางทีอาจจะหาไม่ได้แล้วใช
ฮะ ตัดผมร้านตัดผมแล้วเราอ่านการ์ตูน
่ ก็นี่คือข้อสอบแบบทำขึ้นมาใหม่นะคะแบบนอกจากจะแบบว่าอนุรักษ์ของเก่าแล้วเนี่ย วาดที่แบบว่า ต่อไปด้วยเป็นการช่วยๆกันเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วยังมี
แล้วก็มาต่อยอดเป็นผืนผ้าเป็น
นี่อ๋อดิฉันขออนุญาตเลยนะคะ นี่อ่ะขออนุญาตนะคะ
จะเป็นผลงานอาจารย์โต้โกสุมพิสัยครับ
อ๋อ สวยมากคือลายมันแบบว่ากิ๊บเก๋อยู่เลย
สีสดมาก ก็มีขายในงานนี้เช่นกัน
ซึ่งทุกคนก็น่าจะคุ้นชินกับลายเส้นอย่างนี้อยู่แล้วใช่
ใช่เป็นผีไทยๆสมัยก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะก็ยังไงเนี่ยเราเชิญชวนคนมาเที่ยวงานนี้หน่อยดีกว่าค่ะ
ครับก็อยากให้ลองมาแวะชมในงานนี้นะครับมีทั้ง ผลงานของอาจารย์โต้โกสุมพิสัยที่เป็นการ์ตูนผีเล่มระบาดสมัยก่อนแล้วก็มีตุ๊กตาทอยเส้นที่เราเคยเล่นกันสมัยเด็กๆครับ 40-50 ปีมาแล้ว ก็ ที่งานนี้ครับลดราคาด้วยครับ
ใช่ค่ะใครยังไงใครสนใจนะครับพวกแบบว่าของเก่าๆหายากแล้วก็
ของสะสมของโบราณ
ของสะสมหายากเนี่ยที่นี่ยกมาให้แล้วนะคะงาน
ครับ
Summer Book Fest นะคะของเราเนาะใครสนใจมากันนะคะจุดแลนด์มาร์คเลยค่ะง่ายๆนะคะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ